เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดประชุมโครงการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามชั้นสอง นายกมลตราชูรองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมโครงการพัฒนาคุณภาพ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง เจ็ด โรง เข้าร่วมการประชุมดังกล่าว ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ จากการดำเนินงานที่ผ่านมา พบว่าโรงเรียนได้ดำเนินงานและกิจกรรมภายใต้มาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ แต่ขาดการประเมินเพื่อรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพให้ต่อเนื่อง ดังนั้นเพื่อให้โรงเรียนมีกิจกรรมตามเกณฑ์ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพอย่างต่อเนื่อง และได้รับการประเมินผ่านเกณฑ์โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง และมีการจัดตั้งคณะทำงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทองครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า ขึ้น ซึ่งกลุ่มเป้าหมายได้แก่ โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง เจ็ด โรง โดยให้โรงเรียนประเมินตนเองภายใต้ สิบ องค์ประกอบ และให้แต่งตั้งคณะกรรมการโครงการอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขในโรงเรียนหรืออสร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และโครงการอบรมผู้นำเยาวชนสาธารณสุขในโรงเรียนหรือ ยสร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้เพื่อรองรับมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพให้ต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพต่อไป